สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ทุกคนนะคะ พบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วสำหรับรายวิชาวิทยาศาสตร์ วันนี้เราจะมาเรียนในหัวข้อเรื่องหิน The Rock นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลย
หินนะคะ เป็นทรัพยากรที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติที่มีอยู่หลายชนิด นักธรณีวิทยาจำแนกหินแต่ละชนิดโดยใช้ลักษณะการเกิดหินเป็นเกณฑ์ได้ สาม ประเภทนะคะ
หนึ่ง หินอัคนี หินอัคนีนะคะ เป็นการเกิดขึ้นเป็นอันดับแรกของวงจรการเกิดหินก็คือหินอัคนีเนี่ยจะเกิดจากการเย็นตัวและแข็งตัวของหินหลอมเหลวที่พุ่งออกจากเปลือกโลกอย่างเช่นนะคะ จะมาในรูปของภูเขาไฟระเบิด หรือเกิดจากแผ่นเปลือกโลกแยกตัวจนมีรอยแตกและปล่อยหินหลอมเหลวออกมา หรืออาจจะเกิดจากใต้เปลือกโลกก็ได้นะคะ
ซึ่งหินหลอมเหลวที่ออกมานอกเปลือกโลกเราจะเรียกว่าลาวา และเมื่อลาวาแข็งตัวและเย็นตัวลงนะคะ เราจะเรียกว่าหินอัคนีพุ
ส่วนหินหลอมเหลวใต้เปลือกโลกเราจะเรียกว่าแมกมา เมื่อแมกมาแข็งตัวและเย็นตัวลงใต้เปลือกโลกเนี่ยเราจะเรียกว่าหินอัคนีแทรกซ้อน
สรุปนะคะ หินอัคนีมีสองประเภท หนึ่ง หินอัคนีพุจะเกิดจากลาวาเย็นตัวลงและแข็งตัวภายนอกเปลือกโลกนะคะเรามาดูตัวอย่างหลักๆกัน หินบะซอลต์ หินไรโอไลต์ หินแอนดีไซต์ สอง หินแทรกซ้อน เกิดจากแมกมาเย็นตัวภายในเปลือกโลกนะคะเรามาดูตัวอย่างหลักๆนะคะ หินแกรนิต หินไดออไรต์ หินแกรโบ ต่อไปหัวข้อที่สองนะคะ หินชั้นหรือหินตะกอน เกิดจากการทับถมของตะกอนเศษหิน แร่ ดิน กรวด หรือทรายที่ผุพันอาจจะเกิดจากธารน้ำ ลม คลื่นทะเลแล้วถูกพัดพาไปสะสมในท้องทะเลนะคะ หรือว่าสะสมในแอ่งเปลือกโลกเป็นเวลายาวนานหลักล้านปีเลย ทำให้ตะกอนถูกบีบอัด กดทับ และเกิดการเชื่อมประสานเม็ดตะกอน หรือเกิดจากการตกผลึกทำให้ตะกอนกลายเป็นหินค่ะ หินชันหรือหินตะกอนนะคะ สามารถแบ่งออกเป็นสองชนิดใหญ่ๆ ก็คือหนึ่งหินเนื้อผสมนะคะ เนื้อภายในจะละเอียดมาก แต่จำแนกองค์ประกอบไม่ได้นะคะ ตัวอย่างหินปูน ถ่านหิน สอง หินชั้นเนื้อผสมนะคะ จะตรงกันข้ามกับชนิดแรกเลยนะคะ โดยเนื้อภายในเนี่ยจะไม่ละเอียดมาก แต่จะจำแนกองค์ประกอบได้นะคะ ตัวอย่างหินดินดาน หินกรวดมน และอีกหนึ่งความรู้ที่สำคัญมากก็คือซากดึกดำบรรพ์หรือฟอสซิลก็สามารถพบในหินชั้นหรือหินตะกอนได้ และหินประเภทสุดท้ายคือหินแปร หินแปรเมื่อหินประเภทต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหินอัคนี หินตะกอน เกิดจากการทับถมเข้าไปด้านในของเปลือก ยิ่งเข้าไปลึกก็จะยิ่งเจอกับความร้อน ความดัน หินเหล่านั้นก็จะเกิดการแปรสภาพ เปรียบเสมือนอาการนำหินไปโดนความร้อนนั่นเอง มันก็จะเกิดการแปรสภาพเป็นหินชนิดใหม่ หินแปรแบ่งตามการแปรสภาพได้สองแบบ หนึ่ง การแปรสภาพแบบ Regional Metamorphism การแปรสภาพในลักษณะแบบนี้จะเกิดความร้อนและความดันที่สูงมาก ทำให้เกิดแร่และผลึกใหม่ เช่นหินไนส์ หินชนวน สอง การแปรสภาพแบบ Contact Metamorphism เป็นการแปรสภาพความร้อนและปฏิกิริยาที่ไม่มาก เกิดแร่ใหม่แค่บางส่วน เช่นหินอ่อน ต่อไปนะคะ การใช้ประโยชน์จากหิน หนึ่ง นำหินแกรนิตมาเป็นวัสดุก่อสร้างได้ สอง นำหินอ่อนไปทำแผ่นปูพื้น และปูผนัง ทำโต๊ะ ทำเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ และสร้างอาคารได้ สาม นำหินทรายมาทำหินลับมีด สี่ นำหินศิลาแลงที่มีสีน้ำตาลแดงมีรูพรุน จึงนิยมทำกำแพงและตกแต่งสถานที่ การใช้ประโยชน์จากแร่ หนึ่ง นำแร่ควอตซ์มาทำกระจก สอง นำแร่ฟลูออไรด์มาเป็นส่วนผสมในยาสีฟัน สาม นำแร่ทองคำมาทำเครื่องประดับ สี่ นำแร่โลหะหายากใช้ในอุตสาหกรรมไฟฟ้า อิเล็กทรอนิกส์ และคอมพิวเตอร์
ต่อไปครูจะให้นักเรียนทำแบบทดสอบที่ครูได้แจกไว้ เพื่อให้นักเรียนนั้นได้ทบทวนความรู้ แล้วเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ บ๊ายบาย